盖盖ฝา ฝาปิด ปิด คลุม 盖括盖括สรุป อย่างรวบรัด อย่างย่อๆ 概念概念แนวคิด คอนเซปต์ ไอเดีย 干脆干脆ตรงไปตรงมา เพียงแค่ 干燥干燥แห้งแล้ง จืดชืด 赶紧赶紧เร่งรีบ ฉับไว 赶快赶快รีบ ฉับพลันทันที 感激感激รู้สึกซาบซึ้ง รู้สึกขอบคุณ 感受感受รู้สึก สัมผัส ความรู้สึก 感想感想ความประทับใจ ความรู้สึกนึกคิด 干活儿干活儿ทำงาน ใช้แรงงาน 钢铁钢铁เหล็กกล้า แข็งแรงเหมือนเหล็ก 高档高档คุณภาพสูง 高级高级ระดับสูง ขั้นสูง อาวุโส เก๋า เก๋า ทำ ดำเนินการ ปฏิบัติการ เก้าเปีย เก้าเปีย ลา อำลา บอกลา เกือไหว้ เกือไหว้ เป็นพิเศษที่เพิ่มเติม เกือปี้ เกือปี้ ข้างบ้าน เพื่อนบ้าน เกื้อเปีย เกื้อเปีย เฉพาะบุคคล เฉพาะ ส่วนน้อย เกื้อเหวียน เกื้อเหวียน ส่วนตัว เฉพาะตัว เกื้อซิ่ง เกื้อซิ่ง บุคลิกเฉพาะตัว นิสัย เกื้อจื้อ เกื้อจื้อ แต่ละคน ต่างคนต่าง เกิน เกิน ราก ฐาน เหตุ จุดเริ่มต้น เกื้นเปิน เกื้นเปิน พื้นฐาน ไม่เลย โดยสิ้นเชิง กงฉ่าง กงฉาง โรงงาน กงเฉิงชื่อ กงเฉิงชื่อ วิศวกร กงจี้ กงจี้ เครื่องมือ กงเหวียน กงเหวียน คนงาน กรรมกร กงเย่ กงเย่ อุตสาหกรรม กงปู้ กงปู้ ประกาศ เผยแพร่ต่อสาธารณะ กงคาย กงคาย เปิดเผย เปิดเผยต่อสาธารณะ กงผิง กงผิง ยุติธรรม กงยี่ กงยี่ อพาร์ตเมนต์ แฟลต คอนโด กงเหวียน กงเหวียน คริสต์ศักราช กงจู่ กงจู่ เจ้าหญิง กงเหนิง กงเหนิง ฟังก์ชัน หน้าที่ กงฉี กงฉี แสดงความยินดี กงเซียน กงเซียน อุทิศ ให้ การบริจาค โกทง โกทง เชื่อมต่อ ติดต่อสื่อสาร โก้เฉิง โก้เฉิง ประกอบขึ้น สร้างขึ้น กู้กู่ กู้กู่ ป้า อา พี่สาวหรือน้องสาวของพ่อ กู้เหนียง กู้เหนียง หญิงสาว ลูกสาว กู่ใต้ กู่ใต้ สมัยโบราณ กูเตียน กูเตียน คลาสสิก แบบฉบับโบราณ กู่เพี้ยว กู่เพี้ยว ใบหุ้น กู่โถ กู่โถ กระดูก กู่ กู่อู่ ให้กำลังใจ ปลุกใจ กูจ่าง กูจ่าง ปรบมือ กู้ติ้ง กู้ติ้ง กำหนด ยึดไว้ให้แน่น กัวข้าว กัวข้าว ลงทะเบียน ไกว ไกว ว่านอนสอนง่าย ไกวว่าน ไกว ว่าน โค้ง หักโค้ง เลี้ยวโค้ง ไกวปุเต๋อ ไกว ปุเต๋อ มิน่าล่ะ ไม่แปลกใจเลย กวนปี้ กวนปี้ ปิด ปิดกิจการ เลิกกิจการ กวนฉา กวนฉา สังเกตการณ์ สำรวจ กวนเตียน กวนเตียน ทัศนคติ มุมมอง กวนเนียน กวนเนียน ความคิดเห็น ความรู้สึก มุมมอง กวน กวน ข้าราชการ ทางการ อวัยวะ กวนจื้อ กวนจื้อ ท่อ หลอด กวนจุน กวนจุน แชมเปี้ยน ตำแหน่งชนะเลิศ กว้างขวา กว้างขวา เป็นมันเงา เรียบลื่น กว้างหลิน กว้างหลิน ยินดีต้อนรับ กว้างหมิง กว้างหมิง แสงสว่าง สดใส ตรงไปตรงมา กว้างผาน กว้างผาน แผ่นซีดี แผ่นดีวีดี กวางฉาง กวางฉาง ลานกว้าง จัตุรัส กวางต้า กวางต้า กว้างใหญ่ไพศาล มหาศาล กว่างฟ้าน กวางฟ้าน กว้างขวาง ครอบคลุมบริเวณกว้าง กุยหน้า กุยหน้า สรุป รวบยอด กุยจี กุยจี ประเพณี ธรรมเนียม กุยลี่ กุยลี่ กฎ กฎเกณฑ์ กุยหมัว กุยหมัว ขนาด ขอบข่าย กุยเจ๋อ กุยเจ๋อ กฎ ระเบียบ ข้อบังคับ กุ้ยไถ กุ้ยไถ เคาน์เตอร์ บาร์ โต๊ะด้านหน้า กุ่น กุ่น กลิ้ง ออกไป เดือด เดือดพล่าน กัว กัว หม้อ กัวชิ่งเจี๋ย กัวชิ่งเจี๋ย วันชาติจีน กัวหวัง กัวหวัง กษัตริย์ ราชา กัวหรัน กัวหรัน จริงๆ จริงแท้ จริงตามคาด กัวฉือ กัวฉือ ผลของผลไม้ ผลลัพธ์ กัวเฟิน กัวเฟิน เกิน เกินไป เลยเถิด กัวหมิ่น กัวหมิ่น แพ้ มีอาการภูมิแพ้ กัวชี กัวชี เลยกำหนด หมดอายุ ฮา ฮา เสียงหัวเราะ เสียงหาว 海关海关 ด่านศุลกากร 海鲜海鲜 อาหารทะเล ห่าน ห่าน ตะโกน ร้องเรียก หางเย่ หางเย่ อาชีพ ธุรกิจ อุตสาหกรรม หาวขวา หาวขวา หรูหรา โอ่อ่า ฟุ่มเฟือย ข้าวเค่อ ข้าวเค่อ อัธยาศัยดี โอบอ้อมอารี ข้าวฉี ข้าวฉี ช่างสงสัย อยากรู้อยากเห็น เขือฝ่า เขือฝา ถูกกฎหมาย ถูกต้องตามกฎหมาย เขือหลี่ เขือหลี่ มีเหตุผล สมเหตุสมผล เขือถง เขือถง สัญญา ข้อตกลง 合影合影ถ่ายภาพหมู่ รูปภาพหมู่ 合作合作ร่วมมือ ทำงานร่วมกัน 何必何必ไม่จำเป็นต้อง ทำไมต้อง 何况何况ไม่ต้องพูดถึง นอกจากนั้น 和平和平สันติภาพ สงบ สันติ 核心核心ศูนย์กลาง ใจกลาง ส่วนสำคัญ 恨恨เกลียด เสียดายคับแค้น